สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานครับ กลับมาชมกันอีกครั้งครับ คลิปนี้อยู่กับ รถไถฟอร์ดครับ 5000/77 นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 70 แรงม้าครับ ซื้อเก่าไทยมา 360,000 จาก ร้อยเอ็ดนะครับ เมืองร้อยเอ็ด หรือว่าอู่อาจารย์สุชาติครับ ก็ได้ ทำเครื่องใหม่ครับ บิวสภาพ ยางใหม่ ยางหลังเป็นของดิสโตนนะครับ แล้วก็เสริมเวท 100 กิโลครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ เป็นT5 นะครับ T5 เสื้อเบน ปั๊มเชื้อเพลิงก็ เป็นปั๊มกลมนะครับ คันนี้ก็ได้เอามาทำเองบ้างครับ เปลี่ยน ปั๊มแดงปั๊มขาวใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าคลิปเก่าๆนี่ ผ่านหลังเวลาร้อนนี่ครับ ยกไม่ขึ้นเลยครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ เสี่ยแมนสั่งลุยครับ ผ่านหลังจากทางร้านที่จัดมาให้ก็เป็น ผ่านใบ 24 นะครับ ทางร้านหรือเปล่าครับ เสี่ย ผ่านหลังซื้อใส่เองนี่ ใบผ่านซื้อใส่เองนี่ อ๋อ มาจากทางร้าน อ๋อ ผ่านหลังจากทางร้านนะครับ ใบ 24 7 ใบ รถ ก็เป็นรถบิวนะครับ ท้ายเป็นท้ายใหญ่นะครับ เกียร์ 8x2 ครับ เปลี่ยนหน้าเป็นหน้าแตงโม ถือว่าหล่อครับหน้า ยอดฮิต แล้วก็สติกเกอร์ยอดนิยมครับ สติกเกอร์ 6610 สติกเกอร์หลอกลวงครับ หลอกแต่สติกเกอร์นะครับ คนไม่หลอก นี่คือข้อได้เปรียบของรถไถฟอร์ดนะครับ หลังจากคูโบต้าเอาไม่ได้กินนะครับฟอร์ดก็ยัง เอาได้กินอยู่ครับ นี่คือข้อได้เปรียบของมัน แต่ข้อเสียก็ เวลานาน้ำนาลมนะครับ แต่เรื่องตีดินไม่ต้องห่วงครับ คันนี้มี TPO นะครับแล้วก็ ซื้อโรตารี่มาเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะได้ชมกันนะครับ คันหน้าเป็นคอช้าง พวงมาลัยไฮดรอลิกครับ ดู มิชลินครับ ลูกตามิชลินนี่ อยู่กับผานครับ เก่าไทยสภาพบิวครับ36ถ้าเป็นเก่านอกก็ ราคาจะแพงกว่านี้นะครับ โอ้ดินแข็งมากเลยครับดิน แต่ก็ยังเอาได้กินอยู่ครับสำหรับรถไถฟอร์ด โอ้ โอ้ยตะลุ่มครับ สำหรับการซื้อ รถไถเก่ารถไถมือสองมาก็ บางคนก็ว่า ดีบางคนก็ว่าไม่ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่กับการ ซ่อมแซมดูแลบำรุงรักษานะครับ ไม่มีรถคันไหน ดีเสมอไปครับ ขนาดรถออกจากศูนย์ยังต้องดัดแปลงเลยครับ บางคนก็ว่ารถดีก็มีนะครับ แต่ว่าใช้สำหรับต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาครับ <laughs> มีมุก อันนี้คือพวกมึงกวนตีนนะ พวกนี้นะ <laughs> ถ้าใช้คำไม่สุภาพก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สายลุย นี่คือเสน่ห์ของรถไถฟอร์ดนะครับ เสียงครับ เครื่องยังแน่นดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปชม 6000 6600 บ้างครับ น่าจะได้เวลาพอสมควรครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน สำหรับเจ้าคันนี้ครับ ฟอร์ด 5000/77 ครับ 70 แรง T5 เสื้อแบน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ